สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ภาษาไทยบายครูเล่ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของคำพ้องรูปค่ะ ก่อนไปเรียนฟังเพลงเพราะๆกันก่อนเลยค่ะ
คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน สระผมในสนามที่จังหวัดสระบุรี สะสระเหล่านี้หน้าตาเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน กำมือมีกำคุณธรรมทำดี ศัพท์เหล่านี้ออกเสียงเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง
เรามาดูความหมายของคำพ้องรูปนะคะ คำพ้องรูปก็คือคำที่เขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงไม่เหมือนกัน และมีความหมายที่แตกต่างกัน เวลาอ่านจะต้องสังเกตความหมายของคำในประโยค จึงจะอ่านได้ถูกต้องนะคะ มาดูนะคะคำพ้องรูปนะคะคำแรกคำว่าสะ หมายถึงแอ่งน้ำขนาดใหญ่ ถ้าเราอ่านว่าสระ นะหมายถึงสระที่ใช้แทนเสียงในภาษาไทยค่ะ ถ้าเราอ่านว่ากะรีนะคะจะหมายถึงช้างแต่ถ้าคำนี้นะคะอยู่ในรูปประโยคนะคะมีคำว่ากุ้งนะคะ เราอ่านว่ากรีกุ้งนะคะหมายถึงกระดูกแหลมบนหัวกุ้งนั่นเองค่ะ ไปคำนี้นะคะถ้าเราอ่านว่าเพลานะคะเราก็ต้องสังเกตนะคะ ถ้ามีคำว่ารถนะคะ เราก็ต้องอ่านว่าเพลานะคะหมายถึงแกนสำหรับให้ล้อหรือใบจักรหมุน ถ้าเราอ่านว่าเพลานะคะก็หมายถึงคราวการหรือว่าเวลา อย่างเช่นเพลาเย็นนกบินกลับรังนะคะเราก็ต้องสังเกตคำข้างเคียงนะคะ ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะเด็กๆ ตัวอย่างประโยคแรกนะคะเด็กๆดูคำนะคะ คำว่าสะนะคะกับสละนะคะ เห็นไหมคะเขียนเหมือนกันนะคะตัวสีเขียวนี่นะคะเขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับรูปประโยคนะคะหรือบริบทคำข้างเคียงนั่นเอง นะคะประโยคแรกเขาเก็บบัวในสระนะอ่านว่าสระนะคะ เด็กๆอ่านสระในภาษาไทยเห็นไหมคะต้องสังเกตคำนะคะที่อยู่ข้างหน้าข้างหลังนะคะ สังเกตในรูปประโยคนะคะว่าจะอ่านว่าสะหรือสละนะคะ ประโยคที่สองค่ะเด็กๆมีคำว่าปลานะคะ ว่ายน้ำอย่างรวดเร็วเราก็ต้องอ่านคำนี้นะคะว่าปลาปักกระเป้าว่ายน้ำอย่างรวดเร็ว นะคะ ต่อไปประโยคนี้ค่ะเขาซื้อว่าว ปักเป้าไปเล่นกับเพื่อนนะเราก็ต้องสังเกตคำว่าว่าวนะคะเป็นว่าวชนิดหนึ่งนะคะชื่อว่าว่าวปักเป้านะคะเราก็ต้องอ่านว่าว่าวปักเป้านะคะ สาม พ่อปลูกต้นแขมเต็มหลังบ้านเราก็ต้องสังเกตคำนะคะ มีคำว่าปลูกต้นนะคะเราก็ต้องอ่านว่าแขมนะคะ ต้นแขมก็คือต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปประโยคนี้ค่ะ คนขแม คนขแมก็คือคนเขมรนะคะ จะอพยพเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะคะ ประโยคนี้นะคะก็ต้องอ่านว่าคนขแมเข้ามาทำงานในประเทศไทยจำนวนมาก เห็นไหมคะ คำเขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันต้องดูที่บริบทนะคะ คำข้างเคียงนั่นเอง ต่อไปค่ะ คุณย่าเก็บสะสมปรักไว้มากมายนะ คุณย่าชอบเก็บสะสมปรัก ปรักก็คือเงินนั่นเองนะคะ ต่อไป วัดบ้านฉันมีเจดีย์เก่า อ่านว่าปรักหักพังมากนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตคำว่าเจดีย์เก่านะคะ เก่าแล้วก็ต้องมีการผุพังใช่ไหมคะ ก็ต้องอ่านว่าปรักนะคะ หักพังนะคะ นี่คือคำพ้องรูปนะคะ รูปร่างหน้าตาเหมือนกัน แต่อ่านไม่เหมือนกันนะคะ ความหมายก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ จะอ่านอย่างไรขึ้นอยู่กับรูปประโยคนะคะ หรือคำข้างเคียง ให้เด็กๆสังเกตคำข้างเคียงนะคะ ว่าจะอ่านว่าอย่างไรนะคะ ไปดูคลิปเพิ่มเติมค่ะ
คำพ้อง สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะออกไปร้านหนังสือครับ เดี๋ยวเราไปร้านหนังสือพร้อมๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงร้านหนังสือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหนังสือข้างในกันเลยครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ผมอยากได้หนังสือเกี่ยวกับเรื่องคำพ้อง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ไงนี่ไง เจอแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับคำพ้องคือคำที่เขียนรูปหรือออกเสียงตรงกัน แต่ความหมายต่างกัน คำพ้องแบ่งเป็นสามชนิดคือคำพ้องรูป คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงต่างกัน และมีความหมายต่างกัน การอ่านคำพ้องรูปให้ถูกต้อง ควรดูข้อความอื่นๆประกอบด้วย ว่าคำพ้องรูปนั้นหมายถึงอะไร แล้วจึงอ่านให้ถูก
ตัวอย่างเช่น แขม อ่านว่า แขม หมายถึง ต้นหญ้าชนิดหนึ่ง ประโยคที่ได้จากคำว่า แขม เช่น ริมรั้วบ้านมีแขมขึ้นอยู่เต็มไปหมด ขะแม อ่านว่า ขะ แม หมายถึง ชาวเขมร ประโยคที่ได้จากคำว่า ขะ แม เช่น ชาวขะแมแห่กันเข้ามาทำงานในประเทศไทย คำว่า ปากกะเป้า อ่านว่า ปากกะเป้า หมายถึง ชื่อปลาจำพวกหนึ่ง ประโยคที่ได้จากคำว่า ปากกะเป้า เช่น ปลาปากกะเป้า เป็นปลามีพิษ ปากเป้า อ่านว่า ปากเป้า หมายถึง ชื่อว่าวชนิดหนึ่งมีหางยาว ประโยคที่ได้จากคำว่า ปากเป้า เช่น มีการแข่งขันระหว่างว่าวจุฬาและว่าวปากเป้า วน อ่านว่า วน หมายถึง เวียนไปโดยรอบ ประโยคที่ได้จากคำว่า วน เช่น ฉันวิ่งวนรอบสนาม วนะ อ่านว่า วะนะ หมายถึง ป่าไม้ ดง ประโยคที่ได้จากคำว่า วะนะ เช่น ฉันไปเที่ยววนอุทยานกับครอบครัว สะเหมา อ่านว่า สะเหมา หมายถึง หญ้า ประโยคที่ได้จากคำว่า สะเหมา เช่น ต้นสะเหมาขึ้นอยู่ข้างโบสถ์ เสมา อ่านว่า เสมา หมายถึง เครื่องหมายบอกเขตโบสถ์ ประโยคที่ได้จากคำว่า เสมา เช่น วัดนี้ไม่มีกำแพงแก้ว เสมาราม สระ อ่านว่า สะระ หมายถึง เสียงพูดที่เปล่งออกมาไม่มีสกัดกั้นจากอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในปาก ประโยคที่ได้จากคำว่า สระ เช่น ในภาษาไทยมีรูปสระ สามสิบสอง ตัว สะ อ่านว่า สะ หมายถึง แอ่งน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเกิดขึ้นเองหรือคนขุด ประโยคที่ได้จากคำว่า สะ เช่น หงส์คู่หนึ่งบินว่อนรอบสระเพื่อลงกินน้ำ
การบ้านนะคะให้เด็กๆทำใส่ในสมุดนะคะ เขียนด้วยตัวครึ่งบรรทัดสวยงามนะคะ เว้นบรรทัดด้วยนะคะ ส่งในชั่วโมงซูมวันจันทร์ที่สองสิงหาคมนะคะ มาดูคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้มาแต่งประโยค และขีดเส้นใต้คำที่นำมาแต่งประโยค พร้อมวาดภาพระบายสีประกอบ มีห้าข้อนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ